จะไปติดตามกันต่อกับการลงทุนในตลาด Gold Futures นะครับ ติดตามผ่านช่วง Smart Trade by Classic Gold Futures ครับ ช่วงนี้นะครับเรามาพูดคุยกันกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Futures จำกัดอยู่ในสายคุยกับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ราคาทอง 2 วันที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะเริ่มทรงๆ และอาจจะขยับลดลงมาบ้างนะครับ ตอนนี้ Classic Gold ประเมินทิศทางยังไงบ้างครับ
ค่ะก็หลังจากที่ราคาทองคำนะก็มีการปรับตัวขึ้นไปทดสอบระดับ 1,305 เหรียญ US ดอลลาร์นะก็ถือว่าเป็นจุดสูงสุดนับจากเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะคะ
ครับ อ่าฮะ
ก็จะเห็นได้ว่าก็มีแรงขายทำกำไรราคาทองคำลงมานะคะก็ถือว่าแนวต้านบริเวณ 1,300 เหรียญก็ยังเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะแล้วก็
ครับ
มีแรงขายย่อตัวลงมาแต่ว่าจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ยัง สามารถยืนอยู่เหนือระดับ 1,280 เหรียญนะวันนี้ก็ถือว่ามีการย่อตัวลงมาจุดต่ำสุดอยู่บริเวณประมาณ 1,283 เหรียญก็ยังสามารถยืนอยู่เหนือแนวรับแรกของเรา 1,280 นะคะแล้วก็ ช่วงนี้ก็มีการดีดตัวขึ้นมาบ้างนะแต่ว่าทั้งนี้นั้นก็ยังแนะนำนักลงทุนนะว่าถ้าเกิดราคาทองคำไม่หลุดแนวรับบริเวณ 1,280 เหรียญนะคะยังสามารถ
ครับ
เก็งกำไรในขาซื้อได้นะคะก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ
อืม
1,305 เหรียญอีกครั้งนะแต่ว่าทั้งนี้นั้นก็ต้องดูว่าจะสามารถทะลุบริเวณแนวต้าน 1,305 ขึ้นไปไหมนะถ้าเกิดว่าสามารถแนวต้านทะลุแนวต้านนี้ขึ้นไปนะคะก็มีโอกาสไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ระดับ
ครับ
1,320 เหรียญ US ดอลลาร์ในค่ำคืนนี้ได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ต้องติดตาม
อืม
ประเด็นสำคัญในคืนนี้นะก็คือการประชุมทาง ECB นะว่าจะออกมาตามคาดที่มีการคาดการณ์ว่าจะใช้เงินจำนวน 50,000 ล้านยูโรต่อเดือนนะคะในการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามานะคะตรงนี้ก็ต้องติดตามดูว่าจะเป็นอย่างไรนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะถ้าในจำนวนนี้หรือมากกว่านี้นะคะก็อาจจะทำให้เงินเข้ามาในกระแส
ครับ
ระบบมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับบวกขึ้นมาได้ในระยะสั้นนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องติดตามดูว่าการที่ถ้า ECB มีการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงนะคะค่าเงินยูโรก็มีโอกาสที่จะอ่อนค่าไปนะคะแล้วก็ต้องอย่าลืมว่าทองคำเนี่ยปกติจะเคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกับค่าเงินยูโรนะคะก็สวนทางกับค่าเงิน US ดอลลาร์เพราะฉะนั้นถ้าค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งค่านะก็ยังมีโอกาสกดดันทองคำในระยะถัดไปได้แต่ว่าในระยะสั้นการที่ถ้ามีเงินเข้ามาในระบบมากขึ้นนะก็ยังถือว่าจะเป็นผลบวกต่อทองคำนะแต่ว่าในนั้นก็ต้องติดตามดูต่อเนื่องนะว่าในระยะสั้นการที่ราคาทองคำปรับบวกขึ้นมาแล้วก็
อืม ครับ
ถ้ายืนอยู่เหนือ 1,280 เหรียญนะคะเรายังมองว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวในลักษณะเป็น sideway up ขึ้นไปได้นะคะ
อ่าฮะ
สำหรับนักลงทุนที่ มี long position อยู่นะคะก็อาจจะรอดูว่าถ้าราคาทองคำไม่หลุดบริเวณ 1,280 นะคะก็อาจจะถือรอ let profit run ไปก่อนนะคะแล้วก็
ครับ
ดู ติดตามประเด็นในช่วงค่ำคืนนี้นะคะของทาง ECB แล้วก็รวมถึงจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีประเด็นบวกสำหรับทองคำก็คือการเลือกตั้งของกรีซในสุดสัปดาห์นี้ด้วย
ครับ
ต่อจากประเด็นทาง ECB นะตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามไปรวมถึงตัวกองทุน SPDR นะจะสังเกตเห็นว่าหลังจากที่ทางธนาคารกลางสวิสนะคะก็ประกาศยกเลิกการเป็นอัตราแลกเปลี่ยนตรงนั้นไปนะแล้วจะเห็นได้ว่าค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนก็ค่อนข้างเคลื่อนไหวผันผวนมากนะคะแล้วก็ส่งผลบวกต่อทองคำในฐานะ
ครับ
safe haven นะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าทองคำก็เริ่มมีเคลื่อนไหวในทิศทางบวกมาตั้งแต่ ช่วงประกาศมานะคะแล้วก็กองทุน SPDR ก็เข้ามาซื้อทองคำเป็นนัยสำคัญนะคะก็ถือว่า2สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ซื้อทองคำร่วม20ตันนะเพราะฉะนั้นสัญญาณนี้ยังเป็น sentiment ที่ส่งผลบวกต่อทองคำได้ในระยะถัดไปค่ะ
อืมครับขอเป็นแนวรับแนวต้านในส่วนของ Gold Futures บ้านเราหน่อยฮะ
สำหรับ Gold Futures Series G นะคะวันนี้แนวรับอยู่ที่ 19,900 บาทนะคะแล้วก็ 19,750 บาทส่วนแนวต้านนะคะอยู่ที่ 20,220 บาทแล้วก็ 20,310 บาทค่ะ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ